เฮ้ย มันได้มันใช่แล้วมันมาแล้ว
แบบ
บรรยากาศมาแล้ว
เอ อ
เฮ้ยโอ้โห
ไม่มันดูเหมือนเรามีชื่อเสียง
เฮ้ย
เออ
มันเอื้ออึงไปหมดเลย
คือแบบเรามีแฟนคลับอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ ครับ
แต่เขาไม่ได้ เขาไม่ได้เขียนชื่อชื่อโอชื่อป๋อชื่อเออ
เออป้ายมันไม่ใช่นี่
อ้าวไม่ใช่นี่
เขาหลิงหลิงออม
เออ
โอโอโอ
โอโอเคโอเคโอเค
โอ้
หลิงออม
อ่ะสวัสดีก่อนได้ไหม
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บตีท้ายครัวรายการที่ไม่เข้าตามตอกไม่ออกตามประตู
วันนี้
ตายแล้ว
เราจะพามาตีท้ายครัวคู่จิ้นเขาเรียกว่าเป็นคู่จิ้น
คู่เจน
sapphic
เอ
เอ
อ
คู่แรกของช่องสามที่มีแฟนคลับแบบล้นหลามตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่ออกอากาศ
อ อุ้ย
โอ้
เออ แล้วก็ต้องบอกว่าดังไกลมากๆเลยทีเดียวครับไม่ใช่ในระดับประเทศนะ
ย อินเตอร์สุดๆอืม
ไปอินเตอร์แล้วครับเคมีเข้ากันสุดๆเลยทีเดียว
ใช
น้องห่ลิงออมจากซีรีส์ไทยใจซ่อนรัก
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเชิญครับ
โอ้โห
เฮ้ย
นะ
เดี๋ยวนะ
น่าเอ็นดูเนาะคือเราดูละครแล้วก็รู้สึกว่าจิ้นไปด้วยแต่ว่าเห็นตัวจริงเขาก็
อ่า เนอะ
น่ารักทั้งคู่เลยอะ
เออ
นี่ก็น่ารักทั้งคู่เลยอ่ะ
เชื่อ
เออใช่เอ้ยขอต้อนรับแสนดีด้วย
เอาแต่
สวัสดี ปิดเทอมไทยรัฐพามา
โอ้
กระเตงลูกมาทำงาน
เออ
กระเตงลูกมาด้วย
ด้วย
แล้ววันนี้พิเศษมากคุณโอ
ค่ะ
ฮะ
ต้องบอกเลยว่าเพราะมีบรรดาพี่ๆแฟนคลับครับพี่ๆด้อม
จริงๆแล้วอะแฟนคลับเขาไม่ได้มีเท่านี้นะเขามีเยอะล้นหลามกว่านี้แต่ว่านี้เราจุ่มมาผ่านการคัด
ครับ ฮะ
เออ
เลือกมาแล้วนะเออ
บอกเลยว่านี่แฟนคลับเราจริงๆนะคะไม่ใช่หน้า
ใช่
ใช
ม้าแต่
ไม่ใช่
่
อย่างใดนะคะ
หน้าม้านะ
เฮ้ย
เออแล้วฟู้ดทรัคนี่ก็ไม่ใช่แบบว่าแบบเราเตรียมมาให้นะแฟน
เออ
แฟนคลับ
คลับเนี่ยเตรียมมาให้
นี่
แต่ต้องบอกว่ามันเป็นความดังแบบ แบบเป็นปรากฏการณ์
ข้าม
เนี่ยน้องบอกว่าตอนแรกน้องก็
อืม
เออ
ตกใจ
ตกใจตอนแรกๆก็ยังไม่เชื่อว่าแบบเฮ้ยมันเกิดขึ้นจริงเหรอนี่มันแฟนคลับเราจริงเหรอคะ
อืมอืม
จนกระทั่งเขาทำโปรเจกต์ให้เราจนกระทั่งเขาแบบนั่งเต็มฮอสองพันกว่าคนนะคะ
โอ้โห
เราแบบ เออ
คือไอ้ไอ้ที่ว่าบอกว่าปรากฏการณ์บางทีคุณผู้ชมคือบางคนอาจจะไม่ได้ติดตามนะต้องบอ
ซึ้งมาก
อ่า
กว่าปกติแล้วเนี่ยละครเนี่ยต้องออกอากาศก่อน
ใช่
แล้วละครดัง
อืม
คนถึงจะเริ่มฟินเริ่ม
อืม
อืม
ชอบคู่นี้
ใช
แล้วก็จึงมาจัด
่
meeting ทีหลัง
ฮะแล้วก็มีแฟนคลับ
อืม
แต่คู่นี้
อ่า
คือดังตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่ออก
คือละครยังไม่ on แต่มีแฟนคลับเป็น สองพัน สามพัน
ใช่
แล้วก็ไม่แล้วต่างประเทศก็ชอบไปทักแฟนคลับสักนิดนึงไหมฮะ
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะ
หรือยังไงไหมฮะพวกคุณเคยเคยอยู่ใกล้ชิดเขาขนาดนี้ไหมฮะ
ความจริง
จริงเหรอ ปกติจะมีเส้นกั้นใช่ไหมจะมีแบบ
หรอ
อ๋อ
อยากเห็นด้อมที่ถือตังอ่ะ
เอาไปใกล้ๆไปไปใกล้ๆกันหน่อยไป
อุ้ยไม่ต้อง
เอาแบบใกล้ๆเลย
ด้อมนี้
เอา
คือ พี่ป๋อ
อ๋อห้ามใกล้มากเหรอ
เขาบอกว่า
อ๋อห้ามใกล้มาก
เอาเหรอ
รู้แล้วทำไมมีเส้นกั้น
แฟนคลับ ทำไม
อ๋อ
พอหนูเดินไปเขาก็
อ่ะ
รับได้ไหมอ่ะรับได้ไหมอ่ะ
ถอยไป
เขาบอกว่าแฟนคลับตัวจริงอ่ะถ้าเราเดินเข้าไปใกล้ๆอ่ะเขาจะหนี
เหรอ
เอาเหรอ
อ๋อเหรอไหนไหนไหนลอง
แบบ
เออเมื่อกี้เขาถอยหลังแล้วเนี่ย
ดิลองดิ
ขึ้นมา ทำไมอ่ะออมทำ
เออ ทำไมอ่ะ
เขาไม่รู้เขาจะไม่กล้าใกล้เรา แต่เออ
อ๋อมันเขิ
โห
น
ถามจริง
โอ้ยวันนี้นะต้องขอบคุณแฟนคลับมากๆนะครับที่มาร่วมสนุกกันขอบคุณนะครั
ใช่ ขอบคุณ
บ แล้วก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับฟู้ดทรัคนะครับที่จัดอาหารและขนมอร่อยอร่อยมาให้พวกเรานะครับเดี๋ยวเราจะกินกันให้หมดเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่ ใช่
แต่สิ่งที่พวกพี่ต้องทำวันนี้ครับก็คือการเก็บกวาดครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้สะอาดเรียบร้อยครับผม
อืม
โหยคุณพี่สบายมากเลยเพราะว่าเรื่องเก็บกวาดเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะคะเพราะว่าเรามีตัวช่วยที่ทำให้บ้านเนี่ยสะอาดได้ง่ายๆเลยค่ะวันนี้เรามีมอบให้น้องหลิงหลิงและก็น้องออมด้วย
เย
นี่เลยจัดเซตนี้ให้เลยครับชุด
้ ว้าว
gift set ถุงขยะแชมเปี้ยนแบบม้วนมีกลิ่นหอมหลายกลิ่นครับนี่มีทั้งกลิ่นมิ้นท์เลมอนกลิ่นลาเวนเดอร์
เฮ้ย
แล้วก็แพ็กเกจรูปโตโน่แบบนี้หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตและเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
ต้องบอกเลยนะครับใช้ง่ายและสะดวกมากๆครับมาพร้อมกับเชือกมัดปากถุงแบบนี้ สมมุติว่ามีขยะอยู่ข้างในนี้บึ๊บอ้าวหมดพอดีครับใส่
ใส่มา
ไปอ่า
ปั๊บเชือกมัดปากถุงแบบนี้มัดไปเลย
มัด อ่า
เรียบร้อย
นี่ถุงขยะแชมเปี้ยนครับห้องไหนก็หอมด้วยถุงหอมแชมเปี้ยนมอบให้หลิงหลิงและน้องออมไว้ใช้เลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เก็บขยะแบบไฮโซค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยในร้านกันต่อไหม
อ่า อ่าป่าเชิ
ไปไป
ญ
ไป
ไป
มาเลยพี่
ครับค่ะ
ไปกันเลยครับ
อ่าป้าเชิญ
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยคุณอาร์ต
เธอน่าจะชอบ
ร้านเธอน่าจะชอบ
ชื่อร้านว่าเธอน่าจะชอบ
โอ้โหชื่อเขา
แล้วก็ชอบไหมชอบ
ชอบ
เออความพิเศษของร้านนี้คืออะไรฮะ
ความพิเศษของร้านนี้ก็คือมันมีความทรงจำเราเคยมาถ่ายละครที่นี่ถ่ายซีรีส์ใจซ่อนรักของเราค่ะ
อ่
ค่ะ
อ๋อเป็น location ที่แบบ
าเป็น location
ค่ะ
มีฉากฟินๆไหมฮะแถวในร้านนี้มีไหม
โอ้ยบอกเลยว่าสุดๆแต่ว่า
มี
สุดๆอุ้ย
บอกแต่ว่าเราบอกเยอะไม่ได้ค่ะ
โอ้แต่ร้านนี้สวยจริงๆเนาะ
เพราะว่า
บรรยากาศเหมือนงานแถลงข่าวยังไงอย่างนั้นเลยเหมือน
ใช่
ใช่
เปิดตัวซีรีส์อะไรสักอย่าง
คราวนี้เดี๋ยวจะให้ใกล้ชิดแล้วก็จะให้ถามคำถามด้วย
อืม
เนาะเออ
อืมแต่ก่อนจะถามคำถามมาเมาส์กันสักนิดนึง
ฉาก love scene น่ะคนน่ะชอบอยู่แล้วล่ะแต่ว่าที่แบบมีเรียกว่าเบี้ยบ้ายรายทางเนี่ยคือฉาก
อืม ใช่ เบี้ยไปเลยค่ะ
แต่คืออะไร
รู้จักไหม
กุ๊กกิ๊กน่ารักที่ทำให้ฟิน
เออ คือฉากฉากที่มันมีอยู่ตลอดอ่ะคือฉากกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนี่ย
เออ ใช
เอ่ อ
ก็จะมีซีนที่แบบเขาก้มลงไปเก็บของเก็บกระเป๋าแล้วเราก็รู้ว่าเออพอเขาขึ้นมาต้องโขกหัวต้องโขก
อ่า
อืม
โต๊ะแน่ๆหัวจริงๆ
ซึ่งก็ของจริงๆเขาก็เลยเอามืออะวางไว้อย่างนี
ลองไว้
อ่
้
มันเหมือนอัต
แล้ว
า
โนมัติ
ดูแลดูแล
ดูแลอัตโนมัติค่ะ
ไม่ให้หัวโขก
ไม่ให้แบบเขาเจ็บค่ะ
อ่า
อ๋อคือหมายความว่าเอามือเอามือกัน
แต่ตอนนั้นอะ
เอามือกัน
ไว้
แต่ตอนนั้นอะความหวานมันอยู่ตรงที่เขาโกรธเราอยู่นะเขายังไม่ให้อภัยเรา
ไว้ค่ะ
อ๋อ
คือมันเป็นห่วงตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อให้งอน
เป็นห่วง
ปากร้ายใจดีนะ
เออ
เคยแบบปาก
ปาก
ออม
ร้าย
ไม่ตรงกับใจนิด
นี่เขาก็สน
ใจดีนะ
นึง
จริงๆนะเขามีหูมีตาตลอดเลยเนาะ
ใช่ อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เออ
แต่ว่าอีกฉากหนึ่งที่ขอเป็นแฟนอ่ะ
เป็นสิ่งที่หนูชอบมาก
อันนี้
เขาชอบ
เออ
เออยังไง
สุด
หนู
ยังไง
เขาชอบซีนนั้นสุด
ชอบสวนซีนี้เพราะหนูรู้สึกว่าบรรยากาศมันดีแล้วเป็นการขอเป็นแฟนที่แบบต้องคุกเข่าอ่ะ
อืม
มันน่ารักมากค่ะ
แสดงให้พี่ยนหน่อยได้
ยนต์
ยนจะบอกว่าพี่แม่
นี่ โอ้โหนี่ภาษา
โยนแปลว่าอะไร
ยุคไหนเนี่ย
รู้เปล่าว่าโยนแปลว่าอะไร
อยากให้เออ
รู้เปล่าโยนแปลว่าอะไร
ยังจำได้ไหมยังจำได้ไหมซีนนี้
เออใช่ลืมไปว่าภาษาภาษาไม่ค่อยแข็งแรง
โยนแปลว่าดู
อ่า
ดู
อ๋อโยนโยนแปลว่าดู
โยน
อ่ามาเร็ว
ตรงนี้แหละอ่า
เขินเหมือนกันนะ
ดอกไม้สวยดีนะคะ
ชอบไหมคะ ของเออนะคะ หึ เป็นแฟนกันนะ เด็กดื้อของพี่หมอ
โอ้
เป็นครับ
เออเราก็จะจูบ
เดี๋ยวสิจบ
เข้าใจละเข้าใจละ
มันอย่างนี้นี่เอง
เข้าใจเรื่องยัง ประมาณนี้
ประมาณนี้
โอ้
พอขอเป็นแฟนก็ต้องจูบไง
ย อย่างนี้นี่เอง
ฉันเข้าใจพวกเธอ
โอ้โห
เออเราเขินน่ะ
เออ
เรายังเขินเลย
ไม่ เฮ้ยในมุมของนักแสดงนะเรารู้เลยว่าโอเคทุกคนก็ก็ก็มีสคริปต์มีบทใช่ไหม
เออ
แต่มันมีบรรยากาศของคนคู่นี้บางอย่างที่ดูเหมือนเขา
ใช่จริง
เขาเขาสื่อถึงกันนะมันมีบลูทูธเข้าหากันนะ
ใช่เรารู้สึกเหมือนเขาไม่ได้พยายามอ่ะเขาดูสบายสบายแล้วก็แต่ว่ามันสื่อมันแบบ
เออ
connect กันแบบอย่างแรงอย่างรุนแรงอ่ะ
เออ เออ
บอกได้เลยว่าวันนี้เป็น
มันดูเหมือนไม่ก่อน
ครับ
วาสนาวาสนาเราด้วย
อ่า ใช่
แต่ว่าความฟินยังไม่หมด
ยังยังจะให้ฟินต่อเนื่องกันไป
มีอีกเหรอ
เดี๋ยวเราจะมีการเล่นเกมเล็กๆน้อยๆ
ครับ
คือเรามีนี่มีฉลากอยู่ตรงนี้เป็น
ค่ะ
อ่า
คำถามเราจะให้น้องสุ่มจับขึ้นมาแล้วก็ตอบคำถามกับแฟนๆนิดนึง
อืม
ถ้าเปรียบเทียบอีกคนเป็นดอกไม้จะให้อีกคนนึงเป็นดอกอะไรเพราะอะไรคะ
เอออันนี้คำถามจากใครครับ
เออ
ดอกไฮเดรนเยียค่ะ
ทำไมอ่ะ
คือไฮเดรนเยียมันเหมือนจะมีสองความหมายใช่ปะความหมายหนึ่งมันคือแบบความนิ่งความเย็นชาความความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนการอยู่นิ่งๆอ่ะ
อ่า
ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
อ่าอ่า
และอีกความหมายหนึ่งมันหมายถึงแบบความรักอะไรสักอย่างว่าใครก็ได้ search ให้หน่อยแล้วแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วมันก็ใส่แล้วมันก็เป็นสีฟ้าๆด้วยแล้ววันนี้เธอใส่ชุดสีฟ้าพอดีเขาก็เลยคิดว่าเธอเหมาะกับดอกไฮเดรนเยียค่ะ
อ่าเราทีมทีมเร็ว
อ่า
เออเฮ้ยเป็นเรื่องเป็นราวได้เป็นเรื่องเป็นราว
เราเป็นเราเป็นเรื่องเหมาะกับเรื่องใหม่นางสาวพูดมาก
ดีดีออมดี เออเออ
หลิงเหรอคะหลิงไม่เก่งเรื่องดอกไม้เลยแต่ว่าถ้าให้คิดก็จะคิดเป็น ดอกกุหลาบไหม
อืม
เหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่หรอ
เอาสีอะไรก่อนสีอะไรก่อน
ดอกกุหลาบอย่างน้องออมก็ต้องสี สีแดงอ่ะสำหรับหนูค่ะ
เนอะ
อ๋
ดอกกุหลาบ
อืม
อ
สีแดงมีความสวย
อันนี้ก็คือภาพ ภาพที่เขาเห็นเราเนาะดอกกุหลาบสี่แดง
ใช มีความสวยทุกคนชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วเราชอบไหม
โอ้ เราเราเราเป็นคนไม่ค่อยชอบดอกไม้
อ้าว
อ้าวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวเรื่องเดี๋ยวจะทวิสตอนแรกจะไม่ชอบไง
อันนี้
อ๋อเหรอเหรอ
เออเออตอนแรกไม่ชอบก่อน
อันนี้การไฟฟ้าแห่งประเทศไทยนะคะ
เออเมื่อกี้ออกว่าไงนะเป็นการไฟฟ้าอะไรนะ
การไฟฟ้าแห่งประเทศไทยค่ะเราพูดอะไรเขาช็อตได้หมดนะคะคนเนี้ย
ช็อตฟิลช็อตฟิล
อ๋อ
ทำไมถึงไม่ชอบดอกไม้อะคะ
เขาแพ้
ฮะเป็นเป็นแพ้เป็น
อ๋อแพ้
อ๋
ภูมิแพ้ค่ะ
อ่ะเข้าใจได้เข้าใจได
อภูมิแพ้
้
เขาแพ้เกสรดอกไม้วันเกิดนี่เลยหนูส่งดอกไม้ช่อใหญ่ไปเลย
เออ โอ้ย
เออ
แต่หนูชอบนะคะมันสวย
เออ
หลิงชอบใช
นะเห็นไหมล่ะ
่
เห็นไหม
ฉันตั้งใจเลือกมากเลยนะรู้ไหมล่ะ
อ่าเออเออชอบคน
ชอบที่คนให้แต่ว่าพอเห็นแล้วโอเคไว้หน้าบ้าน แพ้
ถ้าพูดถึงการทำงานของพวกคุณสองคนเนี่ยหนึ่งสิ่งที่ที่เรารู้สึกว่าสำคัญมากก็คือแฟนคลับคุณมีอะไรอยากจะพูดกับทุกคนที่เขากำลังเฝ้าดูคุณอยู่
ก็ขอบคุณที่คอย support อยู่เรื่อยๆแล้วก็หวังว่าเราจะคอย support กันและกันแบบนี้เป็นตลอดไปนะคะก็หวังว่าเราจะสร้างความสุขให้พวกคุณได้ไม่มากก็น้อยค่ะ
อือหือ
โอ้
อ่ะกินได้กินได้กินได้
นี่หันไปนะยิ้มแก้มปริกันเลยแต่ละคนเนี่ย
ยิ้มแก้มตุยกันทุกคน
เออ
วันนี้ขอบคุณน้องๆแฟนคลับทุกคนด้วยนะคร
ขอบคุณนะครั
บั
บ
ขอบคุณครับ
แต่ว่ายังไม่จบนะเดี๋ยวเราไปฟินกันต่อ
ครับผม อืมอืม
ที่ไหนล่ะคะ
ไปบ้านใครนะ
บ้านหนูค่ะ
อี
เย้ อ่าขอบคุณเจ้าของสถานที่ด้วยนะฮะอาหารอร่อยเครื่องดื่มอร่อยครับร้าน
เธอน่าจะชอบ
เธอน่าจะชอบอย่าลืมมาตามรอยซีรีส์กันด้วยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย ตีท้ายครัว